งานวิจัยเรื่องศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกบริษัทขนส่งของลูกค้า E-commerce บทที่ 1 ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกบริษัทขนส่งของลูกค้า E-commerce 1. ความเป็นมาและความสำคัญ การเติบโตของธุรกิจ E-commerce ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาได้รับแรงสนับสนุนจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป สินค้าสามารถซื้อขายออนไลน์ได้สะดวกขึ้นผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Shopee Lazada Amazon JD Central ส่งผลให้บริการขนส่งสินค้ากลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ ซึ่งที่ดีในอดีตผู้บริโภคมักต้องรอสินค้าจากต่างประเทศเป็นเวลานาน แต่ปัจจุบันบริษัทขนส่งหลายแห่งสามารถให้บริการจัดส่งภายใน 1 วันหรือแม้แต่ภายในไม่กี่ชั่วโมง เช่น Grab Express หรือ Shopee Same Day การแข่งขันของบริษัทขนส่งเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ลูกค้ามีตัวเลือกหลากหลายและเกิดคำถามว่า อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าเลือกบริษัทขนส่งหนึ่งมากกว่าบริษัทอื่น 2. ความสำคัญของการศึกษาเรื่องนี้ค่ะ การศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกบริษัทขนส่งของลูกค้า E-commerce มีความสำคัญต่อหลายฝ่ายสำหรับธุรกิจ E-commerce ช่วยให้ร้านค้าออนไลน์เลือกพาร์ทเนอร์ขนส่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้น ลดปัญหาส่งของล่าช้าหรือของเสียหายสำหรับบริษัทขนส่ง เข้าใจความต้องการของลูกค้าและปรับปรุงบริการเพื่อเพิ่มความพึงพอใจและความภักดีสำหรับผู้บริโภค ทำให้เกิดการแข่งขันด้านการบริการ ส่งผลให้ลูกค้าได้รับการขนส่งที่สะดวกรวดเร็วและมีคุณภาพ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อวิเคราะห์ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเลือกบริษัทขนส่งของลูกค้า E-commerce ศึกษาว่าปัจจัยใด เช่น ค่าขนส่ง ความรวดเร็ว การติดตามพัสดุ หรือการบริการลูกค้า มีผลต่อการเลือกใช้บริการขนส่งมากที่สุด 2. เพื่อศึกษาพฤติกรรมและความคาดหวังของลูกค้า E-commerce ต่อบริการขนส่งสินค้า สำรวจว่าลูกค้าต้องการบริการขนส่งแบบใด เช่น ส่งภายในวันเดียว หรือมีบริการเก็บเงินปลายทาง 3. เพื่อเปรียบเทียบระดับความสำคัญของปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกใช้บริการขนส่ง เปรียบเทียบระหว่างกลุ่มลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับราคา กับกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพการให้บริการ 4. เพื่อให้ข้อเสนอแนะต่อบริษัทขนส่งและผู้ประกอบการ E-commerce ในการพัฒนาบริการขนส่งให้ตอบโจทย์ลูกค้า นำผลการวิจัยไปใช้เพื่อให้ธุรกิจปรับปรุงบริการขนส่งให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 5. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างประสบการณ์การใช้บริการขนส่งและความภักดีของลูกค้า วิเคราะห์ว่าหากลูกค้าพอใจกับบริการขนส่ง จะส่งผลต่อการกลับมาใช้บริการซ้ำหรือไม่ สมมุติฐานของงานวิจัย ปัจจัยด้านค่าขนส่ง ระยะทาง เวลาการจัดส่ง ความน่าเชื่อถือ และการติดตามพัสดุ มีผลต่อการเลือกบริษัทขนส่งของลูกค้า E-commerce ขอบเขตการวิจัย การเลือกบริษัทขนส่งของลูกค้า E-commerce 100 คนในจังหวัดชลบุรี พัทยา ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากงานวิจัย 1. ประโยชน์ต่อธุรกิจ E-commerce ทำให้ร้านค้าออนไลน์เข้าใจความต้องการของลูกค้าเกี่ยวกับบริการขนส่ง สามารถเลือกพาร์ทเนอร์ด้านโลจิสติกส์ที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุด ลดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง เช่น สินค้าส่งล่าช้าหรือของเสียหาย 2. ประโยชน์ต่อบริษัทขนส่ง ช่วยให้บริษัทขนส่งเข้าใจปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกใช้บริการของลูกค้า และสามารถพัฒนากลยุทธ์ทางธุรกิจให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ปรับปรุงคุณภาพการให้บริการ เช่น ลดเวลาการขนส่ง ปรับปรุงระบบติดตามพัสดุ และส่งช่องทางการชำระ สามารถนำผลการวิจัยไปใช้ปรับกลยุทธ์การแข่งขันกับบริษัทขนส่งรายอื่น 3. ประโยชน์ต่อลูกค้าผู้ใช้บริการขนส่ง 1. ได้รับบริการขนส่งที่มีประสิทธิภาพตรงความต้องการ เช่น การจัดส่งที่รวดเร็วและปลอดภัย 2. สามารถเลือกใช้บริการขนส่งที่คุ้มค่าและตอบโจทย์พฤติกรรมการซื้อสินค้าออนไลน์ของตัวเอง 3. มีข้อมูลช่วยให้การตัดสินใจเลือกบริษัทขนส่งที่เหมาะสม 4. ประโยชน์ต่อภาคการศึกษาและนักวิจัย เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการศึกษาแนวโน้มพฤติกรรมผู้บริโภคในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์และ E-commerce บทที่ 2 แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย 1. แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมผู้บริโภค พฤติกรรมผู้บริโภค หมายถึง กระบวนการตัดสินใจของลูกค้า ในการเลือกซื้อหรือใช้บริการสินค้าและบริการ โดยพิจารณาปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อ ทฤษฎี AIDA Model ใช้ในการอธิบายพฤติกรรมของลูกค้าในการเลือกบริษัทขนส่ง ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอน 1. Attention ลูกค้ารับรู้ถึงตัวเลือกของบริษัทขนส่งที่มีอยู่ 2. Interest ลูกค้าเริ่มเปรียบเทียบปัจจัยต่างๆ เช่น ค่าขนส่ง ความรวดเร็ว ความน่าเชื่อถือ 3. Desire ลูกค้าพิจารณาว่าบริษัทขนส่งใดตอบโจทย์ตัวเองมากที่สุด 4. Action ลูกค้าตัดสินใจเลือกใช้บริการขนส่งจากบริษัทที่ตรงความต้องการ 2. แนวคิดเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกบริการขนส่ง การเลือกบริษัทขนส่งของลูกค้า E-commerce อาจได้รับอิทธิพลจากหลายปัจจัย เช่น 1. ปัจจัยด้านต้นทุน ค่าขนส่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่ลูกค้านำมาพิจารณา 2. ปัจจัยด้านความเร็ว ลูกค้ามักต้องการบริการขนส่งที่รวดเร็ว 3. ปัจจัยด้านความน่าเชื่อถือ ความสามารถในการส่งพัสดุถึงปลายทางโดยไม่มีปัญหา เช่น สูญหายหรือเสียหาย 4. ปัจจัยด้านเทคโนโลยี ระบบติดตามพัสดุและการแจ้งเตือนสถานะ 5. ปัจจัยด้านบริการเสริม เช่น การเก็บเงินปลายทางหรือบริการหลังการขาย ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย 1. ทฤษฎีพฤติกรรมผู้บริโภค ทฤษฎีนี้หมายถึงกระบวนการตัดสินใจของผู้บริโภคในการเลือกซื้อหรือใช้บริการ ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับการเลือกใช้บริการขนส่งใน E-commerce 1.1 ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ อับราฮัม มาสโลว์ ได้นำทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมนุษย์ ซึ่งสามารถนำมาอธิบายการเลือกใช้บริการขนส่งของลูกค้าได้ดังนี้ ความต้องการด้านความปลอดภัย ลูกค้าต้องการบริษัทขนส่งที่สามารถส่งสินค้าได้อย่างปลอดภัยและไม่มีความเสียหาย ความต้องการด้านความสะดวกสบาย ลูกค้าต้องการบริการที่รวดเร็วและติดตามพัสดุได้แบบเรียลไทม์ ความต้องการด้านการบริการที่ดี ลูกค้าต้องการบริการขนส่งที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ เช่น การส่งภายในวันเดียวหรือเก็บเงินปลายทาง 2. ทฤษฎีกระบวนการตัดสินใจของผู้บริโภค ทฤษฎีนี้อธิบายถึง 5 ขั้นตอนหลักของผู้บริโภคก่อนตัดสินใจเลือกสินค้าหรือบริการ ซึ่งสามารถนำมาใช้วิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าในการเลือกบริษัทขนส่งได้ 1. การรับรู้ปัญหา ลูกค้าต้องเลือกบริษัทขนส่งที่เหมาะสม 2. การค้นหาข้อมูล ลูกค้าหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทขนส่ง เช่น รีวิว ค่าบริการ และความเร็วในการจัดส่ง 3. ประเมินทางเลือก ลูกค้าเปรียบเทียบจุดเด่นและข้อเสียของแต่ละบริษัท 4. การตัดสินใจซื้อ ลูกค้าตัดสินใจเลือกบริษัทขนส่งที่ตรงความต้องการ 5. พฤติกรรมหลังการขาย ลูกค้าประเมินความพึงพอใจต่อการบริการ และอาจเลือกใช้บริการซ้ำหรือเปลี่ยนไปใช้บริการอื่น งานวิจัยที่เกี่ยวข้องของคุณศศิธรสมบูรณ์นะคะ เป็นหัวข้อปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกใช้บริการขนส่งสินค้าของผู้บริโภคในประเทศไทย เนื้อหาวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกใช้บริการขนส่ง เช่น ค่าขนส่ง ความเร็ว และความสะดวกในการติดตามพัสดุ พบว่าลูกค้าให้ความสำคัญกับการบริการจัดส่งรวดเร็วและมีค่าขนส่งที่เหมาะสม 2. คุณนพชัย วิริยกิจ หัวข้อความพึงพอใจของลูกค้าต่อบริการขนส่งในธุรกิจ E-commerce เนื้อหา ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อความพึงพอใจของลูกค้าได้แก่ คุณภาพบริการ ความตรงต่อเวลา ราคา และการให้บริการของพนักงานขนส่ง พบว่าการให้บริการที่เป็นมิตรของพนักงานขนส่งและระบบติดตามพัสดุ เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการตัดสินใจใช้บริการ บทที่ 3 ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 1. ประชากร ประชากรในงานวิจัยนี้คือลูกค้า E-commerce 100 คนภายในจังหวัดชลบุรีพัทยา ที่เคยใช้บริการขนส่งสินค้าออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม Shopee Lazada JD Central TikTok Shop เว็บไซต์ หรือร้านค้าออนไลน์อื่น ๆ เงื่อนไขของประชากรที่กำหนดต้องเคยใช้บริการขนส่งจากบริษัทเอกชนหรือรัฐ เช่น ไปรษณีย์ไทย Kerry Express J&T Express แฟลชเอ็กเพรส DHL ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกใช้บริการได้ 2. กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างใช้การสุ่มแบบสะดวก โดยการแจกแบบสอบถามออนไลน์ หรือสอบถามจากผู้ที่เคยใช้บริการขนส่งสินค้าออนไลน์มาก่อน เครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัย 1. แบบสอบถาม ลักษณะของแบบสอบถาม แบบสอบถามออนไลน์ที่สร้างขึ้นบน Google Form มีทั้งคำถามแบบตอบและปลายเปิด แบ่งเป็น 4 ส่วนหลัก โครงสร้างของแบบสอบถาม ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เพศ อายุ พื้นที่อยู่อาศัย ความถี่ในการซื้อสินค้าออนไลน์ ส่วนที่ 2 พฤติกรรมการเลือกใช้บริการขนส่ง แพลตฟอร์ม E-commerce ใช้บ่อยแค่ไหน บริษัทขนส่งที่เลือกใช้บ่อย ปัจจัยสำคัญในการเลือกบริษัทขนส่ง ส่วนที่ 3 การประเมินปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกใช้บริการขนส่ง ตัวอย่างคำถาม โปรดให้คะแนนความสำคัญของปัจจัยต่อไปนี้ในการเลือกบริษัทขนส่ง ราคาและค่าบริการ ความเร็วในการจัดส่ง ความสะดวกในการติดตามพัสดุ การรับประกันสินค้าสูญเสียหาย คุณภาพการให้บริการของพนักงานขนส่ง ส่วนที่ 4 ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม คำถามปลายเปิดให้ผู้ตอบเสนอความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกบริษัทขนส่ง วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล 1. การเตรียมเครื่องมือเก็บข้อมูล จัดทำแบบสอบถามออนไลน์บน Google Form ทดสอบแบบสอบถามกับกลุ่มตัวอย่างนำร่อง 10-20 คน เพื่อปรับแก้ไขหากจำเป็น ตั้งค่าการตอบแบบสอบถามให้ไม่ต้องล็อกอิน Google เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงง่าย 2. การเผยแพร่แบบสอบถาม ใช้การสุ่มตัวอย่างแบบสะดวก โดยแจกแบบสอบถามผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น โซเชียลมีเดีย แชร์ลิงก์ในกลุ่ม Facebook ที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าออนไลน์ โพสต์ใน Twitter X พร้อมแฮชแท็กเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้อง เช่น ช้อปปิ้งออนไลน์ ขนส่งสินค้า แชร์ในกลุ่ม LINE Discord หรือ Telegram ที่เกี่ยวข้อง 3. การติดตามและตรวจสอบการตอบแบบสอบถาม ตั้งเป้าหมายการเก็บข้อมูลให้ครบ 100 คน 4. การจัดเก็บข้อมูลและตรวจสอบข้อมูล ดาวน์โหลดข้อมูลจาก Google Form เป็นไฟล์ Excel ตรวจสอบความครบถ้วนของข้อมูล กำจัดข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ เช่น คำตอบที่ขาดหาย หรือเป็นคำตอบซ้ำ วิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิเคราะห์ข้อมูล 1. ข้อมูลเชิงพรรณนา เพศของผู้แบบสอบถาม หญิง 56% ชาย 44% ช่วงอายุของผู้ตอบแบบสอบถาม 18-25 ปี 41% 26-35 ปี 30% 36-45 ปี 20% มากกว่า 45 ปี 9% แพลตฟอร์ม E-commerce ที่ใช้บ่อยที่สุด Shopee 44% Lazada 34% TikTok Shop 22% บริษัทขนส่งที่ใช้บ่อยที่สุด Kerry Express 33% Flash Express 29% ไปรษณีย์ไทย 23% J&T Express 15% ปัจจัยราคาค่าขนส่ง ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.85 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.87 ความเร็วในการจัดส่งค่าเฉลี่ย 3.92 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.84 การติดตามพัสดุค่าเฉลี่ย 3.41 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 1.18 การรับประกันสินค้าสูญหายเสียหาย ค่าเฉลี่ย 3.31 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 1.06 คุณภาพการให้บริการของพนักงาน ค่าเฉลี่ย 3.50 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 1.07 ความน่าเชื่อถือของบริษัทขนส่ง 4.01 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.78 2. วิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกขนส่ง ปัจจัยที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุด ความน่าเชื่อถือของบริษัทขนส่ง 4.01 คะแนน เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของการเลือกบริษัทขนส่ง ปัจจัยที่มีค่าเฉลี่ยต่ำสุด การรับประกันสินค้าสูญเสียหาย 3.1 คะแนน เป็นปัจจัยที่ลูกค้าให้ความสำคัญน้อยที่สุด ปัจจัยที่มีการกระจายคะแนนสูงสุด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูงสุด การติดตามพัสดุ 1.81 แสดงว่าความเห็นของลูกค้าแตกต่างกันมากในปัจจัยเรื่องนี้ สรุปผลการศึกษา 1. ลูกค้ากลุ่มใหญ่เป็นผู้หญิง 56% อยู่ระหว่างอายุ 18-25 ปี 41% แพลตฟอร์มที่ใช้บ่อยที่สุดคือ Shopee และขนส่งที่นิยมใช้ที่สุดคือ Kerry Express ความน่าเชื่อถือของบริษัทขนส่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของการเลือกขนส่ง การรับประกันสินค้าสูญเสียหายเป็นปัจจัยที่ลูกค้าให้ความสำคัญน้อยที่สุด ความคิดเห็นของลูกค้าที่มีความแตกต่างกันมากในเรื่องการติดตามพัสดุ 2. การเลือกบริษัทขนส่ง ปัจจัยที่มีผล การวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกบริษัทขนส่งในมุมของลูกค้า พบว่าความน่าเชื่อถือของบริษัทขนส่งเป็นปัจจัยที่ลูกค้าให้ความสำคัญมากที่สุด ด้วยค่าเฉลี่ย 4.01 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต่ำสุด ซึ่งหมายความว่าลูกค้าต้องการความมั่นใจในการบริการขนส่ง ความเร็วในการจัดส่งเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้การประเมินสูง โดยมีค่าเฉลี่ย 3.92 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.84 ปัจจัยที่มีความแตกต่างทางความคิดเห็นสูงสุด คือการติดตามพัสดุ ซึ่งมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูงสุดถึง 1.81 บ่งชี้ว่าลูกค้าหลายคนมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องนี้ ปัจจัยที่ได้รับคะแนนต่ำที่สุดคือ การรับประกันสินค้าสูญเสียหาย ซึ่งแสดงว่าลูกค้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับการประกันมากนัก เมื่อเลือกบริษัทขน